พามาชมมะขามอีกหนึ่งต้นครับมะขามต้นนี้มีความสวยตั้งแต่ฐานรากครับลำต้นนั้น ถือว่าเป็นงานศิลปะที่ธรรมชาติรังสรรค์ได้อย่างลงตัวครับ เป็นซากไม้ที่มีความสมบูรณ์มากนะครับ ดูครับ สวยงามมากครับดูความสวยงามสีผิวสวยครับโครงสร้างดีครับต้นนี้ท่านที่มองหาไม้สักหนึ่งต้นครับ สายพันธุ์มะขามครับมะขามใครๆก็ต้องเกรงขามครับต้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่รอท่านอยู่ครับณโชว์รูม MaieakChonburi ครับไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันให้เป็นที่เกะกะสายตาครับฐานรากกว้างสวยงามมากครับเอาไปโชว์เท่ๆเอาไปโชว์เก๋ๆครับตามลานกว้างๆตามมุมที่ท่านต้องการเอาไปโชว์ครับต้นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่รอท่านมายนโฉมครับมารอท่านสัมผัสณโชว์รูม MaieakChonburi ครับคิดถึงไม้สวยคิดถึงไม้เด็ดคิดถึงทางโชว์รูม MaieakChonburi ครับ